สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านข้างในกันนะคะ ว่าภายในนี้มันจะเป็นยังไงนะคะ นี่ค่ะ บ้านนี้ตั้งงบไว้ไม่เยอะนะคะ ซื้ออุปกรณ์ค่ะ พอเป็นช่างพอทำไม้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นด้านหน้านะคะ ยังต่อเติมเลยข้างหน้า นี่ข้างในค่ะ เริ่มฉาบแล้ว ตรงนี้ห้องนอนห้องที่หนึ่งค่ะ นี่ อันนี้ห้องนอนห้องที่สอง หลังนี้ทำสองห้องนะคะ อันนี้เป็นห้องครัวค่ะ ส่วนข้างหลังนี้เราก็จะต่อเติมห้องน้ำ นี่ค่ะ ตีผังไว้แล้วก็เหลือต่อเติมค่ะ เดี๋ยวเราดูข้างหลัง นี่ค่ะ ต่อเติมออกมาอีกนิดนึง นี่ภายในค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะคะ ทำเล็กๆ ไม่ชอบหลังใหญ่ค่ะ ไม่ชอบหลังใหญ่ๆ ทำเล็กๆ พอ ข้างหน้านี้เราก็จะทำเป็นที่นั่ง นี่ค่ะ เป็น เดี๋ยวเรามองจากมุมข้างนะคะ จะอยู่พันพรือ นี่ค่ะ ทำหลังไม่ใหญ่ ตั้งงบไว้ไม่เยอะค่ะ หลังนี้ทำเรื่อยๆ ไม่แคบ นี่ค่ะ บริเวณข้างบ้าน ก็มีปลูกผลไม้ไว้มั่งแล้ว ปลูกทุเรียน ขนุน ปลูกไว้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยมาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ยังต่อเติมอีกนะคะ หลังเล็กกะทัดรัด นี่ค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนเสร็จนะคะ